เก้าอี้แล้วก็อะไรวะ โต๊ะพี่มีโต๊ะไหม นี่โต๊ะ Snowline เล็กๆอ่ะ
ผมไลฟ์แล้วนะ อ๋อ
เออเอาไว้กินนงกินน้ำวางแก้วไม่มีโต๊ะ ไม่ได้หรอก เอาไปเถอะ แล้วก็มี หมวกอะพี่800
อันนี้ได้ไหม
โอ้ได้
ได้ใช่ไหม
เออเอาไว้ เก็บเล็กพี่เก็บเล็กอันนั้นเป็น ground table เอาไว้วางแก้วนงแก้วน้ำเผื่อนั่งกินน้ำ หน้าเต็นท์ Bushcraft มันไม่มี tarp อยู่แล้วใช่ไหมพี่ ทุกคนนั่งหน้าเต็นท์อ่ะมันเป็น หมู่บ้านเขาจัดอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็
สวัสดี โอ้ไม่นู่น
อีกตัวหนึ่งหมดเลยเหรอไม่ อ๋อ ตัวหนึ่งหาไม่เจอ สวัสดีชาว TikTok
ตักเกอร์
แป๊บแป๊บก็ ครึ่งเดือนแล้วนะ
มันเร็วมากนะ
เร็วเร็วมาก จะหมดปีแล้วอะ
มีเงินซื้อได้ทุกอย่างยกเว้นเวลา
ซื้อนาฬิกาดิในเวลา ช่วงนี้โอ้โหอากาศเองก็เดาอะไรไม่ได้เลย เมื่อวานฝนตกหนัก เมื่อวานไม่มีสัญญาเลยว่าฝนจะตกนะบาง จะไปนี่ไปปทุมอะ ไปตลาดคลองถมอะ กำลังจะเลี้ยวไปเลยโอ้โหฝนหนักแล้วก็หนักจนแบบ ถนนแจ้งนี่ท่วมเลยนะ
โอ้ปกติ
โอ้โหเออโอ้โห
ปกติของถนนแจ้งวัฒนะอยู่แล้ว
ไม่แล้วแบบแป๊บเดียวเองนะฝนตกแม่งคือแล้วเกือบเข้าท่อไอ อะไรนะท่อไอเสียนิดเดียวจะเข้าท่อแล้ว ต้องรีบกลับเลยเดี๋ยวมันจะระดับน้ำจะสูงกว่านั้นไง ยกเลิกเลยเมื่อวานกะว่าจะไปกินปิ้งย่างแถวรังสิต
ไปกินกับใคร
กับ ไปกินกับแฟน
โอเค
กลับกลายเป็น <laughs> กลับกลายเป็นว่า ได้แค่ยำปลากระป๋องเซเว่น ซื้อมะนาวเดี๋ยวนี้มะนาวมีนะในเซเว่น
ที่ผมถามคุณไม่มีอะไรหรอกผมจะได้เขาเรียกว่าดักทางให้คนให้ชาว TikToker เขารู้ว่าคุณมีเจ้าของแล้ว
อ๋อไม่ได้อีก <laughs> แค่นี้ยังไม่เข็ด มีคนดู
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเข้ามาคุยได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามเรื่องสินค้าได้นะครับ
ใช่ครับผมวันนี้ก็ตามที่โพสต์ไว้หน้าเพจเนาะว่าวันนี้จะมาโชว์ตัว CommaNine เพราะว่า CommaNine มีสินค้ามาลงแล้วก็มีค้างคาไว้กับอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
มีค้างคาไว้กับอาทิตย์ที่แล้วนะก็คือเรื่องตัวนี้แหละ
อันนี้เหรอเออ
เดี๋ยวค่อยหยิบเดี๋ยวค่อยหยิบใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวรอเข้ามากันก่อน
อ่า แต่ วันนี้รีบ <laughs> วันนี้รีบรีบพูดรีบไป
รีบพูดรีบไปเพราะว่าวันนี้
<laughs> ต้องไปกองปราบไม่
ไม่ครับไม่ครับว่าจะไปริมคลอง
เกี่ยวไม่เกี่ยว อ๋อไม่เกี่ยว ริมคลอง
ริมคลองครับ
เอ่อ
นัดเด็กไว้นัดเด็กไว้
ของไหนเนี่ย
นัดเด็กไว้
ของเปรม <laughs> ของไหน
แล้วแต่คุณครับ
<laughs> ของปลาปลา
แต่ผมนัดเด็กไว้ครับนัดเด็กไว้
โอเคโอเค
เด็กอายุ3 ขวบ
หวัดดีจ้านี่หวัดดีครับเข้ามาคุยเล่นได้นะครับก็ถ้าไม่รู้จะดูอะไรก็มาดูเราได้นะครับเออ มาดูเรานั่ง นั่งพูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเวลาไปโพสต์ในเพจว่าจะมี CommaNine เข้ามานี่ TikTok รู้ปะหรือว่าคนใน TikTok ก็ต้องเข้ามาดูในเพจ
มันใช่
ใช่ไหม มันไม่ขึ้นกับ
TikTok คือสมมติว่าคนที่ใช้เฉพาะเล่นแต่
TikTok แล้ว
TikTok นะ
เออ
เล่นแต่ TikTok เลยทุกวันนะ
เออมีนะ
คือต้องอย่างนี้ บางคนจะเมนไปหลายอย่างหลายแอปนึกออกไหม
เออ
TikTok อย่างถ้าเป็นผมอ่ะผมเล่นก็ต่อเมื่อแบบ ดูเพื่อฆ่าเวลา
เออ
อย่างเช่นหนึ่งผมอาจจะเลื่อน เล่น TikTok ก็ต่อเมื่อผมทานข้าวกินข้าว
อืม
แล้วก็แบบเหมือนกินข้าวไปแล้วก็เหมือนเลื่อนดูไปเรื่อยๆหาดูอะไรเรื่อยเปื่อยมันเป็นวิดีโอฆ่าเวลา
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเมนหลักๆเลยอย่างเช่นเอาไว้
Facebook
มันก็จะเป็น
ใช่ปะ
Facebook แหละคนไทยคือเมนอันดับหนึ่งก็คง
น่าจะ 90%ก็อย่างนี้เนาะใช่ไหม
ใช่คนไทยส่วนใหญ่ก็จะเมนไปทาง Facebook ก็แหละ
Facebook เพราะว่ามันโพสต์ได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
TikTok มันโพสต์ไม่ได้
ใช่ ก็สำหรับคนที่
โพสต์ได้วิดีโอคอลได้นะจบเหมือนกันนะ
ใช่ครับเวลาเราอัปเดตข่าวสารเราก็จะอัปเดตผ่านหน้าเพจก่อนเนี่ยอย่างก่อนไลฟ์เนี่ยเราก็จะอัปเดตผ่านหน้าเพจก่อน
อ่าครับ
ว่าวันนี้เรามีการไลฟ์สดนะครับใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วพอเมื่อเราไลฟ์สด
อ่า
TikTok อันนี้คน Facebook ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ต้องแชร์ลิงก์เข้าไปที่ Facebook
อ่า
เพื่อให้พี่ๆที่ดูเราใน Facebook เนี่ยเข้ามาดูเราใน TikTok
อ่าโอ้หลายแพลตฟอร์มนะ โยกไปโยกมา
ปวดหัวเหมือนกัน <laughs> ปวดหัวเหมือนกัน
<laughs> ไม่หมายถึงว่าไม่ใช่คนดูนะปวดหัวเราก็ปวดหัว
อ่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ไปที่หน้าเพจตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะมาแกะ
อ่า อ่า
ตัว CommaNine ให้ดูกันเลยเพราะว่า
อ่าเดี๋ยว
CommaNine เนี่ยมีเข้ามาลงแล้ว แล้วก็ CommaNine รู้สึกว่า คนยังไม่ค่อยรู้จักกันเยอะ
อ่าใช่
เพราะว่าของที่เข้ามาเนี่ยคือมาปุ๊บมันก็ออกไปปั๊บ
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่มันจะมีลูกค้าที่เป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
ใช่
มีกลุ่มคนที่เล่นอยู่น่าจะ ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ที่เฉพาะกลุ่มนะแต่จริงๆ Common Nine นี่ความหลากหลายของเฟอร์นิเจอร์เขาหรือว่าแบรนด์ที่เขาสร้างมานี่มันแทบจะหลากหลายนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่มีแค่โต๊ะนะมีถึง ไอ้พวกขาวางกระติกคือมีหลายอย่างนะก็ลองเข้ามา ฟังดูนะครับเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละอย่างดีกว่า
ใช่ครับ ก่อนอื่นเลยวันนี้ มีของมาอวดนะ
นะ
ก่อนอื่นเลยนะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยวันนี้มีของมาอวด ก็ คืออะไรขยับตัว ก่อนอื่นเลยวันนี้มีของมาอวดนั่นคือนี่เลยครับเสื้ออันนี้ต้องบอกว่ายังไม่เสร็จเนาะ
จะดู เสื้อครับ ครับ
อันนี้เราเอามาเป็นแค่ตัวอย่างเพื่อที่เราต้องตั้งใจว่าจะเอามาโชว์ ในไลฟ์สด
ครับ
ใช่ครับ นั่นคือเสื้อ Limited Edition
Limited Edition
ระหว่างแบรนด์คราม Outdoor นะครับเป็นแบรนด์เสื้อผ้า
ครับ
สาย Outdoor ของคนไทย
อันนี้เราเองเราก็ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะถูกปะ
ใช่นี่ครับนี่ครับ
ไม่รู้สต็อกด้วยนี่
นี่ เดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์หน่อยเดี๋ยวโชว์หน่อยอันเนี้ยตัวที่เนมใส่เนี่ยอันเนี้ยคือสีดำ เห็นปะบางในกล้องเห็นปะ
เห็นเอาใหม่ ไม่
เห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหม
เห็น
อย่างเงี้ย
โลโก้มันเล็กอยู่แล้วมัน
นี่อันนี้โลโก้
ต้
นี่ครับข้างหน้าเสื้อก็จะมีโลโก้เป็นรูปธงนะครับระหว่างครามแล้วก็แคมวัน
องเจาะ นี่เป็นธงนะ
ไฮไลท์คือข้างหลัง
เป็น
เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมเห็นไหม
ธงสามเหลี่ยม เดี๋ยวเครื่องมันดีเลยแป๊บนึงย่ออย่างเงี้ยนะสักครึ่งชั่วโมง
<laughs> เมื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยคุณไม่ได้เป็นเกาอยู่ได้
โอ้เกาแล้วเนี่ยเกาแล้วเการักตัวเองนะ
อ๋อชัดอยู่ชัดอยู่อันนี้พี่บอกว่าขอค้างครึ่งชั่วโมงเลยไหม
โอเค โอเคนะ โอ้ไม่ไหวครับ
ก็แคปไว้นะครับพี่แคปไว้ดู
ใช่ครับก็ตอนนี้เราได้ เราไปจับมือกับแบรนด์คามเนาะ ซึ่งทำ ก็คือ collab กันนั่นแหละเป็นเสื้อคอลเลกชันระหว่างร้านแคมปิ้งแคมวัน
ครับ แคมวัน
นะครับแล้วก็แบรนด์เสื้อผ้า outdoor อย่างคลามนะครับ
CXC C เหมือนกันนะ
ใช่ ฮะ
C แคมวันกับ C คามเนาะ
ซีแคมวันกับซีคามนะครับก็เป็น
CXC
คอลเลกชันแรกนะที่เราได้ทำงานร่วมกันนะครับระหว่างคลามกับแคมวัน
ครับ
NR นะครับ
2024
ใช่ครับก็ตอนนี้ได้เสื้อมาแล้ว ทำออกมา2สีนั่นก็คือสีขาว
สีขาวครับ
สีขาวครับแล้วก็สีดำนะครับลายตัวลายเนี่ยจะเหมือนกันนะครับตัวสีขาวจะมีธงอยู่ด้านหน้าเหมือนกันแล้วก็ลายสกรีนด้านหลังก็เหมือนกันบางโชว์ด้านหลังให้เขาดูหน่อยสิย่อแบบนี้ด้วย
นี่ ไหนนี่เหรอ
ย่อหน่อย
กล้องไหนกล้องนี้
นี่ครับ
แคปไว้เลยครับ แต่ถ้าอยากดูเต็มๆให้เข้าไปใน Facebook แคมวันครับ
ก็คง
<laughs> เห็นแต่ตูดวะ
ไอ้นั่นตูดเลยบางย่อ
<laughs> ไม่รู้ว่าไอ้นี่ไงมันสามกล้องไง <laughs> ไหนวะ นี่เหรอได้ปะ
ได้ เอาเป็นว่า
<laughs> ไม่บังไม่รู้โฟกัส
พวกผมขอโทษ
โฟกัส
<laughs> เอาเป็นว่าพวกผมขอโทษ ตอนนี้นะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะ เรายังไม่มีเขาเรียกว่าข้อกำหนดว่าทำออกมาจำหน่าย ราคาเท่าไหร่เนาะ
อย่าง
ยังไม่มีการฟันธงออกมานะครับแต่
อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง
อย่าเสี่ยง
ให้ซื้อของ10,000จบเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยพูด
เออ
แต่อาจจะมีขาย
เหรอ
อาจจะมีใช่อันนี้ก็คือเดี๋ยวรอให้ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเป็นคนเคาะกันลงมาก่อนว่าจะเป็นแบบในรูปแบบไหนแต่สำหรับแคมป์วันราชพฤกษ์นะครับในเสื้อคอลเลกชันนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นให้พี่ๆอยู่
อาจจะมี ต้องรอ อ่า นี่ไงมาแล้วเนี่ยเท่าไหร่ครับหมายถึงเสื้อนะ
สำหรับ เสื้อนะสำหรับเสื้อ Climb Outdoor X Camp One เนี่ยตอนนี้แคมป์วันราชพฤกษ์จัดโปรโมชั่นคือทุกวันพุธเรามีของเซลล์ที่ร้านนะครับโอ้มีหลากหลายมากนะอย่างอาทิตย์อย่างพุธที่ผ่านมานี่ก็มีพุธเป็นพุธแรกที่ลูกค้าเข้ามาซื้อของกันก็
อืม พุธแรก พุธปฐมฤกษ์
ใช่ก็บึ๊บบับบึ๊บบับกันเลยนะ
โอ้โห
แล้วก็ค้างเสื้อเขาอยู่ด้วย
เรียนเอากลับ
เพราะว่าตอนนี้
3 ทุ่ม
เพราะว่าเสื้อตอนนี้ต้องบอกว่ายังทำไม่เสร็จเนาะก็คือเดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยส่งไป
อ่า แต่ ว่าได้แน่นอน
แต่ได้แน่นอนครับสำหรับ
แน่นอนเพราะว่าตัวอย่างออกมาแล้วเนี่ย
โปรโมชั่นนะครับพูดอะไรยืดเยื้อไม่บอกโปรสักที
โปรลดใช่ไหม
โปรของเรานะครับคือสำหรับเสื้อตัวนี้ซื้อครบ 10,000 ซื้อครบ
อ่า
10,000 บาททุกวันพุธนะเฉพาะทุกวันพุธนะซื้อครบ 10,000 บาทรับเสื้อไปเลยครับ1ตัวสีใดก็ได้สีอะไรก็ได้ไซส์อะไรก็ได้นะครับและก็ถ้าซื้อครบ 20,000 บาทก็ได้2ตัวหมื่นละตัวใช้คำว่า
หมื่นละตัว
10,000 บาทต่อตัวต่อ1ตัวนะครับสำหรับเสื้อคอลเลกชันนี้
ใช่ฮะใช่ฮะ
มันดีตรงที่1นอกจากพี่จะได้ ยังไง high season นี้ฉันก็มาซื้อของแคมป์อยู่แล้ว
อืม
ก็ซื้อของช็อปไปช็อปมาผมมั่นใจ <laughs> มาในร้านเนี่ยช็อปไปช็อปมาเดี๋ยวก็แตะ
เอ
<laughs> แตะหมื่นแบบงงๆเหมือนกัน
อ เฮ้ย อันนี้คำถามบางไม่รู้ไอ้ลายนี่มีขายในช็อปคามปะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีแน่นอนครับจะมีเฉพาะที่แคมป์วันเท่านั้น
ไม่มีนะ อ่าไม่มีโอเค ต้องร่วมรายการกับเรา
ใช่ครับ ก็นี่ครับ
อันนี้คือความพิเศษมันนะ
ใช่ครับของใหม่เอามาอวดส่วนตัวผมชอบสีดำผมเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้ว
เห็นไม่เห็นบางใส่อย่างนี้ปุ๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาที่เดอะมอลล์ไม่มีนะ
ไม่มีนะไม่
<laughs> ไม่มีนะช็อปไม่มี
มี แต่เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมี resale ถ้าไป
<laughs> ก็มาจัดเลยครับพี่
ใช่
อย่างพุธที่ผ่านมานี่บางคนน่ะก็ได้หลายคนแล้วนะ
เดี๋ยวทำไมลายข้างหลังผมไม่โชว์ไอ้ตัวนี้วะ
หมายถึงตัวไหน
ไม่ลายทำไมเรา
อ๋อ
ต้องไปย่อเดี๋ยวโชว์ลายอีกที โชว์ลายให้ดูอีกที
ขึ้นเป็นกราฟิก ซึ่ง
นี่ครับลายสวยๆนะสวย ส่วนตัวผมชอบนะครับคือน่ารักมาก ในสกรีนด้านหลังนะครับก็จะมีรูปช้างนะครับแล้วก็จะมี
แต่ผ้าดีมาก
รูปช้างเนี่ยเป็นตัวแทนของ Climb Outdoor
ครับ
แล้วก็รูปคนเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของแคมป์วันนะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะมีรูปเต็นท์นะครับที่เป็นเต็นท์ของแบรนด์เจ๊กลา แล้วก็
ช้างนี้ถือว่าเป็น signature เขาเนอะ
ใช่ครับ
เป็น character แบรนด์เขา
เป็น character แบรนด์เลยใช่ใช่ใช่
แบรนด์สวยฮะใดๆคือผ้าดีมาก
ใช่คือผมกล้าพูดเลยนะ
ผ้าดีมาก
ผ้านิ่มนะผ้าดีมากคอฟิตมากเลยคอฟิตดีผ้าดีมากอ่ะ
เนี่ยคอเนี่ย ดีดีแล้วก็ อ๋อไม่มีกระเป๋าอันนี้ไม่มีกระเป๋า
ใช่ ใช่ผ้าดีครับผ้าดีเอาเป็นว่าผมกล้าพูดว่ามันคือเนื้อผ้าที่ดี ต้นๆของแคมป์วันที่เคยออกเสื้อมาใส่สบาย
อ่า ครับ
ใช่ใส่สบาย
มันจะขาวไอ้นี่นะขาวแบบอมครีมครีมหน่อยนะเนี่ย
มันขาวเลย
ขาวเลย
<laughs> ขาวเลยมันครีมเพราะว่าแสงมันเหลือง
ไม่ อ๋อใช่แสงเหลืองเอาเป็นว่าผ้านี่ดีมากใครที่เป็นแฟนของคามอยู่แล้วนะ
ใช่ครับแล้วก็เป็นสายแคมปิ้งแล้วก็ซื้อของกับร้านแคมป์
ก็ อ่า ใช่ก็คือคนที่เล่นแบรนด์คามอยู่แล้วน่าจะรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกเนื้อผ้าพวกแบบเรื่องคุณภาพเขาอ่ะ
ก็ อ่า
อันนี้คือ fitting เขาดีมากแล้วก็ข้อพิเศษของมันคือมันมีลายของแคมป์วันด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นการร่วมมือระหว่างร้านแคมปิ้งกับแบรนด์แฟชั่นสัญชาติไทย
Limited Edition ใช่ครับตอนนี้
เลือดไทยนี่
ก็ได้เสื้อมาแล้วส่วน accessory อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็ไอ้นี่
นี่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเยอะเลย <coughs>
รอกันอีกทีเนาะสำหรับ item อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็รอให้ผู้ใหญ่เขากันมาก่อนแต่วันนี้เราได้อวดเสื้อแล้วเราเอาเสื้อมาอวดแล้ว
ครับ ก็โปร
ใส่สบาย
ย้ำอีกทีนะครับโปรนี้ เป็นโปรลดที่เราร่วมรายการเซลล์วันพุธนะครับเว้นเซลล์ป่ะพี่เนม
เว้นเซลใช่ครับ
เว้นเซลล์ <laughs> เดี๋ยวให้มีฝ่ายวิชาการภาษาอังกฤษขึ้นมาคอมเมนต์
ใช่ใช่
<laughs> เว้นเซลล์เป็นโปรเฉพาะวันพุธต้องมาหน้าร้านด้วยนะฮะ
ใช่ครับเฉพาะหน้าร้านนะครับคือโปรโมชั่นตอนนี้คือเราลดสูงสุดเนี่ย
เป็นโปรหน้าร้าน
80%
ลืม ลดสูงสุด 80% นะครับก็มีสินค้าที่ร่วมรายการก็จะมี อย่างแบรนด์ Minimal Work แล้วก็แบรนด์ Bundog
ใช่ครับ
แล้วก็มีบางรายการของ Snowline ที่เป็นเต็นท์
ใช่ครับที่เป็นเต็นท์อะไรพวกนี้
Slower
คือโปรเนี้ยเราต้องบอกว่าเราลดเพราะว่าเราอยากให้พี่ๆได้เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปเที่ยว แล้วอุปกรณ์
ให้มีเงินทอน
ให้มีเงินทอนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับแล้วอุปกรณ์แคมป์ก็แค่นิดๆหน่อยๆไปอะไรอย่างนี้นะครับ
โอ้โหเนมซื้อของเดี๋ยวนี้10,000ก็แก๊กก็แก๊กแล้วนะ
ใช่
แล้วได้เสื้อด้วยนะ
โอ้โหคุ้มครับ
โอ้โหแล้วได้ของเซลล์
ผมกล้าพูดเลยว่าคอลเลกชันนี้ห้ามพลาด
ได้ของแถมได้เสื้อแล้วก็ได้ลดราคานะเผลอๆถ้า 20,000 ได้กล่องสุ่มอีกกล่องนึงนะโอ้โหกล่องสุ่มอย่างพี่ที่ผ่านมานี่ 4-5 พันนะ
ใช่ครับ
มูลค่าของที่พี่เขาได้2กล่องด้วยนะ
ใช่ใช่
อันนี้ก็มาจัดกันวันพุธนะ
ใช่ครับอ่ะมาไม่เป็นอันเสียเวลา เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเอา stand สักครู่
ครับใครที่ <laughs> วันนี้เราจะคุยเรื่องสินค้า Common 9 นะครับใครอยากเห็น สินค้าอะไรที่ร้านเรา มีเข้ามาจำหน่ายนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับ Follow the host